นี่คุณนี่คุณ ยังรับสอนทำส้มตำอยู่หรือเปล่าคะ ฉันชอบกินส้มตำมากเพราะว่ามันแซ่บ
เออขอโทษนะครับ คือผมจะรีบไปแต่งงาน
เอ้ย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 เดี๋ยวสิคะอย่าเพิ่งไปนะฉันอยากเรียนทำส้มตำจริงๆฉันอยากแซ่บเอ้ย
อยากแซบใช่ไหม แต่งงานกับผมก่อน แล้วผมจะสอนให้ทำส้มตำ
เอ้ยเอ้ย เรายังไม่เคยแต่งงานเลยนะอย่านะอย่านะ
Only only you ฉันรู้แล้วว่า เธอคือคนที่ฟ้าส่งมาใช่ไหม รักเธอ ฟังไว้ Only only you ตื่นมา ยังอ้างว้างหลับไปกับความเหงาได้ยินเพียงแผ่วเบาแต่เสียงใจตัวเองทุกเวลาพอวันหนึ่ง ที่เธอผ่านเข้ามา เลยลองพูดคุยไปแก้เหงา แต่กลับแปลกๆนะยิ่งเจอ ยิ่งลึกซึ้งอยู่ห่างก็คิดถึงโลกของคนคนหนึ่งเริ่มไม่เหมือนเก่าแต่นึกถึงตัวเราก่อน ตอนนี้นึกถึงเธอก่อนใครทุกคน Only only you จะรู้หรือเปล่า มีแต่เธอเท่านั้นทุกเช้าที่ฉันตื่น ฝันดี ทุกคืนเธอมานั่งในใจ Only only you ฉันรู้แล้วว่าเธอคือคนที่ฟ้าส่งมาใช่ไหม รักเธอ ฟังไว้ ทุกห้องใจฉันมี Only only you เธอดีเกินคำไหนใส่ใจและอ่อนหวานมันทำให้ตัวฉันหยุดค้นหารอคอยไม่อยากเชื่อเลยกลับมาค้นใจตัวเอง เป็นเธอคนเดียวจริงๆเต็มหัวใจ Only only you เธอรู้หรือเปล่า มีแต่เธอเท่านั้นทุกเช้าที่ฉันตื่น ฝันดี ทุกคืนเธอมานั่งในใจ Only only you ฉันรู้แล้วว่าเธอคือคนที่ฟ้าส่งมาใช่ไหม รักเธอ ฟังไว้ ทุกห้องใจฉันมี Only only you
เธอเป็นอิสระแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
Only only you เธอรู้หรือเปล่า มีแต่เธอเท่านั้นทุกเช้าที่ฉันตื่น ฝันดี ทุกคืนเธอมานั่งในใจ Only only you ฉันรู้แล้วว่าเธอคือคนที่ฟ้าส่งมาใช่ไหม รักเธอ ฟังไว้ ทุกห้องใจฉันมี Only only you เธอรู้หรือเปล่า มีแต่เธอเท่านั้นทุกเช้าที่ฉันตื่น ฝันดี ทุกคืนเธอมานั่งในใจ Only only you ฉันรู้แล้วว่าเธอคือคนที่ฟ้าส่งมาใช่ไหม รักเธอ ฟังไว้ ทุกห้องใจฉันมี Only only you
ส้มตำปูปลาร้าเน่ามาแล้วสามวัน ของโปรดเธอ
ส้มตำไทยใส่ทุกอย่าง ยกเว้นใส่ใจของโปรดเธอ
Only only you ฉันรู้แล้วว่าเธอคือคนที่ฟ้าส่งมาใช่ไหม รักเธอ ฟังไว้ ทุกห้องใจฉันมี Only only you.